ยเห็นคลิปของเจ้าของกิจการ โรงแรมลายทองนี้แล้วบ้างใน เพจประเทศอุบลนะคะซึ่งจริงๆแล้วเมื่อวานในเพจห่วงใยไทยธุรกิจก็ได้แชร์เอาไว้เหมือนกันเข้าไปดูกันได้นะคะแต่วันนี้เราจะได้คุยกับเจ้าของ โรงแรมลายทอง กันเลยก็อยู่กับเราแล้วนะคะคุณณภพลายวิเศษกุลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณณภพมากที่ให้เวลามานั่งคุยกับเรานะคะแล้วก็ วันนี้ถือว่าคุยกันสบายๆแล้วกันนะคะ
ครับผม
ก็เข้าเรื่องเลยคืออยากให้ก่อนอื่นอยากให้คุณณภพเล่าให้เราฟังนิดนึงก่อนว่าเกี่ยวกับโรงแรมลายทองสักนิดนะคะก่อนที่จะ เกิดวิกฤต โควิด-19 ช่วงนี้ค่ะ
โอเคย้อนกลับไปนะฮะโรงแรมลายทองของเราก็อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ ผม หลายๆท่านก็คงได้ เคยอาจจะเคยได้เข้ามาพักละ นะฮะโรงแรมของเรานี่ก็เปิดมาประมาณสัก20 ปี นะประมาณสัก20 ปีฮะแล้วก็มีจำนวนห้องพักอยู่ที่ประมาณ124ห้องมีห้องประชุมมี9ห้องครับ
ค่ะก็เน้นไปทางตลาดการประชุมสัมมนาใช่ไหมคะ
เป็น business hotel ค่อนข้างชัดเจนฮะ
ค่ะแล้ว occupancy rate ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะตอนช่วงปกติที่
ครับ Oc rate อยู่ปกติจะอยู่ประมาณ50กว่าเปอร์เซ็นต์53แถวนี้ฮะ53 55ดีดไปดีดมาอยู่แถวๆนี้ฮะ60ไม่เกิน60ฮะ
ก็ถือว่าไปได้ดี
ถือว่าดีฮะสำหรับโรงแรมต่างจังหวัดได้ประมาณออกประมาณ50กว่าถือว่าโอเคเลยฮะ
ค่ะงั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นคะอยากให้ลองเล่านิดนึงโดยเฉพาะในช่วงมีนาหรือช่วงที่โควิดเริ่มมาแรงละเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาอะไรแล้วคุณภพจัดการกับมันยังไงคะ
อืม โอเค ย้อนกลับไปก่อนนะฮะมันจริงๆปัญหามันเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี62แล้วนะฮะไอ้เรื่องเศรษฐกิจที่มันหนักๆเนี่ย ต่างจังหวัดเงียบมากนะฮะผมบอกเลยต่างจังหวัดนี้โอ้โหอาการหนัก
ค่ะ
เราก็ผ่านมรสุมนั้นมาฮะแต่มันเหมือนพายุลูกเล็กเนาะ พายุลูกเล็กที่เราก็เอาแหละเรือลำนี้ก็ลอยมาเรื่อยๆแล้วก็ จับหน้าชนปลายจับนู่นนั่นนี่จนทุกอย่างมันผ่านมาได้ด้วยดีแต่เมื่อมาเจอหนักๆก็คือ เมื่อปลายเดือนมีนาเนาะก็คือเรื่องโควิดนะฮะ ที่เขาเข้าเมืองไทยแล้ว นะฮะ เจอ ขอเล่าย้อนไปเลยแล้วกันว่าถ้าพูดถึงอุบลนะฮะผมอยากจะบอกว่าโควิดเนี่ยเหยื่อรายแรกๆเลยก็คือลายทองนะครับ
อืม
เพราะมันเกิดดราม่าเกิดขึ้นนะเกิดดราม่าเกิดขึ้นว่า
เพราะอะไร
มี อะไรนะฮะมีพิธีกรมาพัก นะฮะ
อืม
มีพิธีกรมาพักจริงไหมไม่จริงคนโอ้โหตามล่าไม่หมดเลยนะ ตอนนั้นก็เป็นวิกฤตลูกแรกที่เราเจอนะฮะวันนั้นผมได้รับ
อืม
message ประมาณเกือบ 2,000 message ฮะส่งแต่ถามว่าจริงไม่จริงจริงไม่จริงจริงไม่จริงเหมือนคนมัน panic อะฮะ ผมก็ไปไล่เช็คดู มันจริงนะฮะแต่เขามาก่อนที่จะติด เขามาแล้วเขาค่อยกลับไปติดที่ลุมพินี คนมันข่าวมันทั่วนี้เลยฮะโอ้นั่นดอกแรกดอกนั้นจบไปเสร็จต่อด้วยว่าเป็นนักมวยคราวนี้
อืมแต่ดราม่าคือดราม่า
เป็นนักมวยมาเอ้าคราวนี้นักมวยมาจริงไม่จริงผมก็เช็คย้อนกลับไปก็ไม่มีความจริงคราวนี้มาเป็นเซียนมวยฮะคราวนี้
อืม
ผมบอกโอเคถึงประเด็นเซียนมวยผมไปกันใหญ่ละเดี๋ยวต่อไปจะต้องเป็น
อืม
พี่เลี้ยงนักมวยแน่ๆเลยผมเลยบอกโอเคผมวันนั้นผมรอท่านผู้ว่าประกาศฮะว่าสรุปว่าเราจังหวัดเรามีผู้คนสุ่มเสี่ยงจริงไหมพอบอกว่าประกาศว่ามีผู้คนสุ่มเสี่ยงปุ๊บ ผมสั่งทันทีทันใดฮะผู้ว่าประกาศตอนบ่าย 3 4 โมงเย็นผมประสานขอทีมจากทางเทศบาลนคร เข้าฉีดพ่นฆ่าเชื้อทั้งหมดผมบอกผมจะไม่ทะเลาะกับใคร
อืม อืม
ผมจะไม่ไปตามดราม่าจะไม่นี่เลยบอกว่าโอเค เป็นไม่เป็นมีไม่มีใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าที่ของผมหน้าที่ของผมคือผมคลีนเลย
อืม
ฉีดเลยฮะหมดเท่าไหร่เท่ากันแต่ยังดีว่าได้การรับการอนุเคราะห์จากทางเทศบาล
อืม
ก็ พ่นเสร็จทุกคน happy ทุกคนกลับมา เหมือนสัญญาณกลับมาคราวนี้ว่ามันเป็น re-effect กลับมาว่าที่นี่เขาเอาจริงว่ะ
อืมแล้วเอาเรื่องที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยนะคะ
กลายเป็นอย่างนี้แทน ใช่ผมบอกผมไม่เถียงเลยว่าจะอะไรยังไงเพราะผมก็ไปไล่เช็คดู รายนามเช็คอินก็ไม่มีชื่อคนคนนี้ผมก็ไม่รู้ผมจะทำยังไงแต่ผมโอเครู้แล้วว่าชั่วโมงนี้เขาต้องการล่าแม่มดกันฉะนั้นผมโอเคผมไม่ทะเลาะด้วย
อืม
ไปเลยตามสบายท่านจะล่าเลยผมฉีดคือ clean นะ clean ก็ clean จริงๆฮะก็จบฮะประเด็นนั้นก็จบ แล้วก็มาเจอนี่ฮะมาเจอดอกที่หนักจริงๆเข้ามาก็คือเรื่องของช่วงประมาณสิ้นเดือน ก็คืองานทุกอย่างยกเลิกหมด นะฮะงานทุกอย่างยกเลิก แล้วก็ ง่ายๆก็คือจังหวัดมันเงียบฮะแล้วก็ไปไม่ไหวก็เลยตัดสินใจปิดในวันที่25มีนาคม
โอเคแล้วเป็นยังไงบ้างคะพอปิดเนี่ยคือเข้าใจว่ามันก็เป็นอะไรที่ โดนกันหมดเหมือนกันหมดคล้ายกันหมดอะนะคะแต่ว่ามันอยู่ที่เราตอบกับสถานการณ์นี้ยังไงล่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ โอเคเมื่อปิดไปนะฮะผมก็เลย ย้อนกลับมามองตัวเองนะฮะว่า ตอนเนี้ยเรามีอะไรอยู่บ้างเราอะไรไงบ้างโจทย์แรกเลยของผมก็คือเมื่อปิดไปเนี่ยผมมีลูกน้องอยู่ประมาณ100 คน นะฮะ100 คน โจทย์แรกผมต้องคิดแล้วว่าเขาจะอยู่ยังไงเพราะว่าเราต้องตรงๆนะฮะเราต้อง live without pay ก็คือหยุดงานโดยไม่ได้รับเงินเดือนเพราะค่ารายได้เราเท่ากับศูนย์นะ
อืม อืม
รายได้เราเท่ากับศูนย์แล้วยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นที่เราไม่สามารถที่จะไปอุ้มเขาไว้ได้เลยผมพยายามอุ้มมาเดือนหนึ่งฮะก็คือเดือนมีนาพอปิดปุ๊บ ผมก็เลยตัดสินใจว่าใน ปิดวันที่25วันที่ประมาณวันที่26ผมตัดสินใจว่าผมจะต้องทำอะไรละ ผมต้องรีบ
อืม
action กับวิกฤตครั้งนี้ละ ผมก็เลยมาคิดก็เลยกลับมามองตัวเองฮะว่าเราทำอะไรได้บ้าง ผมมีครัว
อืม
นะฮะอย่างแรกผมมีครัวผมมีแม่บ้านผมมี engineer ผมมีอะไรอยู่ในมือฉะนั้นโจทย์แรกที่ง่ายที่สุดที่ผมทำแล้วผมก็แบบเป็นความรู้ที่แบบมันมีอยู่กับตัวมากอยู่แล้วนะฮะก็คือเรื่องของอาหาร ก็เลยกลับ <coughs> ไปมองว่าเอ้ยเราทำอาหารดีกว่า คราวนี้แน่นอนฮะเมื่อทำอาหารทุกคนก็จะคิดมุ่งหน้าเข้าไปสู่ Delivery ถูกต้องใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย Delivery ตอนนี้โอ้โหทุกคนแย่งกันเข้าจนหลายๆบริษัทเขาต้องแบบเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้านะฉันขอตรวจเธอก่อนนะ1 2 3 4รออีกเป็นเดือนๆ ค่า GP เท่านี้ค่าเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เท่านี้เคลียร์กันเนี่ยโอ้โหผมเห็นแล้วว่ามัน ไม่ใช่อ่ะ มันคือ Red Ocean ละทุกคนแห่ไปกันหมดเลย
อืม
ผมบอกผมเลยคิดต่างเลย ผมทำอาหารถุงนี่แหละใครจะว่าไม่หรูหราอะไรไงก็ช่างผมว่าชั่วโมงนี้มันไม่ใช่ชั่วโมงหรูหรา มันเป็นชั่วโมงที่ต้องเอาตัวรอด
อืม
ทุกคนต้องการลดค่าใช้จ่าย ผมได้เลี้ยงลูกน้องเอาวะก็เลยคิดเอ๊ะเอาไงดี ทำให้สังคมไปด้วยเลยเพราะแน่นอนฮะมันภาพที่ผมเห็นในต่างจังหวัด
อืม
คือมันไม่ได้แค่ลูกน้องเราที่โดน ผมใช้คำนี้มันไม่ใช่แค่เรามันโดนหมดเลยฮะโดนทุกธุรกิจทุกธุรกิจโดนเละไปหมดเลยผมก็เลยว่า ผมชอบขี่มอไซค์เล่นนะฮะก็ขี่มอไซค์ไปดูตลาด เอ๊ะ มันก็ต้องช่วยเขานะ ก็เลยว่าแทนที่เราจะเอาค่า GP ที่จะไปโดนค่า GP ต่างๆเนี่ย เราหักออกดีไหมแล้วก็มาทำอาหารถูกๆขาย พอเหลืออยู่ประทังได้ แล้วก็ให้ชาวบ้านกินด้วยเลยมันก็เลยเกิดโปรเจกต์ไอ้เชฟ5ดาวเกิดขึ้นมาเนี่ยครับ
อืม เรียกว่าแบบไม่มีเวลานั่งเครียดนั่งเศร้าเลยคือวันรุ่งขึ้นคิดเลยว่าจะต้องยังไง
ครับ ใช่ครับเพราะในวิกฤตผมมองว่าที่เขาชอบพูดกันนะในวิกฤตมีโอกาสเสมอผมก็ว่าเรื่องนี้มันจริงนะฮะ แล้วก็เราต้องรีบ action แต่ก่อนจะ action ก็ต้องคิดให้คมๆแต่บังเอิญผมอาจจะโชคดีว่าเรามีอุปกรณ์เรามีเครื่องไม้เครื่องมือเรามีความรู้อยู่แล้วในตัวมันก็เลยง่ายหน่อย ครับผม
และที่ชอบมากคือไม่ได้คิดแค่พนักงานตัวเองด้วยจริงๆแล้วเมื่อกี้คุณณภพบอกว่าโจทย์แรกก็คือทำไงให้พนักงานของผมรอดแต่จริงๆแล้วคุณณภพคิดไปถึงคนอื่นๆด้วยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันรอดไปด้วยกันหมดอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าแน่นอนถ้าผมรอดคนเดียว
ค่ะ
แต่คนอื่นไม่รอดด้วย <laughs> รอบข้างไม่รอดด้วยแน่นอนฮะมันส่งเอฟเฟกต์กันแน่นอน
อืม
มันส่งเอฟเฟกต์ถึงกันแน่นอนเราอยู่คนเดียวไม่ได้
และเชฟ5ดาวเนี่ยทำให้พนักงาน100กว่าคนเนี่ย มีงาน ทั้งหมดไหมคะหรือส่วนหนึ่งหรือแล้วคุณภพทำอะไร
ส่วนหนึ่งฮะ
คะ
ส่วนหนึ่งเพราะว่าพนักงานเรา100กว่าคนมันไม่ได้มีแค่แผนกของ ครัวอย่างเดียวมันยังมีอีกหลากหลายแผนกครับไม่ว่าจะเป็น front ไม่ว่าจะเป็นช่างไม่ว่าจะเป็น อะไรฮะ banquet F&B ต่างๆแม่บ้านนะฮะมันมีทุกแผนกเลยตอนนี้ เชฟ5ดาวก็ดูแลได้ประมาณ เกือบครึ่งหนึ่งละฮะของจำนวนเจ้าหน้าที่ทั้งหมด
อืม
ครับผม
แล้วเข้าใจว่าตรงเชฟห้าดาวเนี่ยมันกลายเป็นไม่ใช่แค่เป็นร้านอาหารหรอกแต่ว่ามันเป็น กิจการเต็นท์ที่ทำเหมือนเป็นตลาดชุมชนด้วยหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
มีอย่างอื่นอีกที่งอกออกมาจากเชฟห้าดาวหรือตอนนี้มีอะไรอีกบ้าง
ตอนนี้นอกจากไอ้ตัวเชฟ5ดาวที่ผมทำไว้นะฮะใจจริงๆผมก็ตั้งใจทำเชฟ5ดาวขึ้นมาเป็น magnet คอยดึงคนเพราะเราขายของถูกแล้วคราวนี้ผมก็มาอย่างที่ว่าฮะเมื่อเกิดเชฟ5ดาวแล้วเนี่ยมันจะเกิดการจ้างงานเกิดขึ้นแต่มันก็ในปริมาณหนึ่งมันไม่ได้เอาคน100คนเข้ามาทำได้ทั้งหมดบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เอาคนหรอกกูมันไม่ได้นะ มัน scope งานไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นคราวนี้เราดึงเข้ามาอย่างที่บอกฮะเราช่วยได้ประมาณสักเกือบครึ่งแล้วสัก40คน
อืม
ส่วนที่เหลือคือยังไงผมให้เขาเข้ามาช่วย เข้ามาขายของใครมีของดีอะไรใครที่บ้านใครมีอะไรคุณทำอะไรได้ผมส่งเสริมให้มันตอบเหมือนกับว่าใช้คำว่าไงดีฮะสยายปีกออกจากเชฟ5ดาวก็จะมีเต็นท์ข้างเคียงฮะ จะมีเต็นท์ข้างเคียงผมลงทุนให้ลงทุนเต็นท์ให้ลงทุนพื้นที่ให้ลงทุนแสงสว่างให้เขาไม่ต้องลงทุนโต๊ะเตอร์ผมก็ยังลงทุนให้ก็คือเอาของโรงแรมนะฮะเอามา adapt ใช้แล้วก็มีแค่หลายๆท่านเจ้าหน้าที่หลายๆคนก็เอาของที่บ้านออกมาขาย นี่ฮะเนี่ยถ้าถามถึงว่ามันขยายออกมายังไงมันขยายออกไปทางด้านนี้ครับ
เช่นยังไงบ้างคะ
อย่างเช่นก็คืออย่างเช่นพนักงานผมนะฮะ ก่อนหน้านี้เขาเป็น bellboy นะฮะแต่เขามีฝีมือทางด้านการทำ พวก อะไรนะ ไก่ทอดขนมจีน อะไรพวกนี้เขาทำ มาขายฮะ พนักงานผมอีกส่วนหนึ่งก็คือมีเพิ่งรู้ว่าเขามีสวนมะม่วง อยู่ในมือ
อืม
แบบ 30-40 ไร่ก็แบบมันก็ต่างจังหวัดเนาะมันก็มีสวนมะม่วงคราวนี้ก็เลยบอกเฮ้ยไม่เอามาขายละมะม่วงกลายเป็นว่าขายดิบขายดีนะฮะ ขายดิบขายดีจากตำแหน่งของสจ๊วตตอนนี้กลายเป็นว่าเป็น chief steward นะฮะแล้วก็ตอนนี้กลายเป็นว่ามาขายมะม่วงซึ่งเขาก็ขายดีหลายๆคนก็มีฝีมือทางด้านการทำน้ำผลไม้น้ำดื่มสมุนไพร ขนมต่างๆฮะตอนนี้กลายเป็นว่าทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกันเพราะนโยบายผมตั้งแต่ตอนแรกชัดเจนอยู่แล้วว่า ผมพร้อมช่วยทุกคน แต่ทุกคนก็ต้องช่วยผมด้วยท่านต้องเดินไปกับผม ถ้าท่านไม่เดินผมก็ไม่รู้ผมจะช่วยท่านยังไง
อืม
ครับ
แล้วตอนแรกที่บอกว่าไม่ได้ใช้ delivery ที่เป็นลักษณะเป็นบริษัทเพราะมันต้องติดมีการจ่าย GP อะไรมากมายแต่ตอนนี้ที่เราขายเชฟ5ดาวเนี่ยเราทำ delivery ด้วยไหมคะ
ใช่ครับผมกำลังขยายต่อมา
อืม
เมื่อเชฟ5ดาวนิ่งแล้วเมื่อคนรอบข้างเริ่มนิ่งแล้วเขาเริ่มรู้แล้วว่าเขาต้องทำอะไรยังไงผมวางได้ละจบละตอนนี้ผมขยายสู่ส่วนของ Delivery เราก็ทำเอง Delivery เนี่ยเราก็จะใช้คนในของเราทำครับใช้รถมอเตอร์ไซค์ของน้องๆเขาคิดคำนวณใน rate ที่ต่ำกว่าเป็นแบรนด์ต่างๆที่เขาออกส่งกันอยู่ก็คือ ผู้ซื้ออยู่ได้เราอยู่ได้
อืม
รายได้ทั้งหมดผมไม่ไปยุ่งเลย ก็คือรายได้ทั้งหมดสมมติว่าอาหาร100บาทค่าส่ง20บาท20บาทนั้นน้องคนส่งจะได้เต็ม
อืม
100% เพราะผมอยากสร้างงานให้เขาครับเหมือนเสมือนว่าเป็นบริษัท Delivery หนึ่งขึ้นมาอีกอันหนึ่งเลย
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มมีเจ้าหน้าที่เข้ามาก็2คน3คน4คนมันก็เริ่มส่งเริ่มมี volume เข้ามาเริ่มมีตอนนี้ก็ส่งวันหนึ่งก็ประมาณสักเกือบ15เจ้า20เจ้าขึ้นมาเรื่อยๆครับ
งั้นนอกจากเชฟ5ดาวเนี่ยค่ะอย่างที่ว่าเมื่อกี้เชฟ5ดาวก็ หรือ Delivery ด้วยให้เปิด เต็นท์ให้มีพนักงานเอาของมาขายด้วยเนี่ยก็เรียกว่าอาจจะเกินครึ่งหน่อยๆละของจำนวนพนักงานที่ได้มีงานทำมีรายได้เข้ามาต่อเนื่องเนี่ยแล้วมีแผนที่จะมีอะไรอีกไหมคะมีไอเดียอะไรใหม่ๆอีกไหมที่จะสร้างงานเพราะยังมีจำนวนหนึ่งที่ยังไม่มี
ครับ มีฮะมีตอนนี้ผมก็กำลังคุยกันอยู่เรื่องของ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ แม่บ้าน5ดาวที่กำลังคุยกันอยู่ แม่บ้าน5ดาวก็คือตอนนี้ผมกำลังมองหลายๆแผนกว่าตอนนี้ผมก็มีอุปกรณ์ มีเครื่องไม้เครื่องมือมีทุกอย่างฮะเยอะแยะเต็มไปหมดน้ำยาเรามีทั้งหมดแต่แล้วเราก็มีแม่บ้านคราวนี้เราก็มาคิดว่า ในเมื่อว่าตอนนี้เนี่ย เรามีแม่บ้านอยู่เราก็จะ ทำแม่บ้าน5ดาวขึ้นมาเพื่อที่จะเซตหางานให้กับแม่บ้านของเราโดยที่ทางผมว่า support ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อะไรฮะ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆไม่ต้องให้เขาลงทุนแต่เราก็หาตลาดให้เขาแล้ว
อืม
ก็พาเขาออกไปทำแล้วก็ได้ค่าแรง
อืม
ประทังไปเรื่อยๆนะตอนนี้ครับ
อืม
แล้วก็มี มองหลายๆโปรเจกต์อยู่แต่ก็ยังไม่คมมากก็เลยยังไม่อยากเล่าเท่าไหร่
อืมค่ะ
ไม่อยู่นิ่งครับเพราะว่าผมมองว่า ไม่รู้นะผมว่ายังไงมันก็ยังไม่พอมันต้องวิ่งตลอดเวลากับสภาวะแบบนี้
ค่ะแต่ก็เรียกว่าเราก็พยายามที่จะใช้ทรัพยากรที่มีอยู่นั่นแหละแล้วก็ สนับสนุนให้พนักงานของเราได้มีงานมีอะไรทำ
ใช่ครับ
แล้วแต่แล้วก็เข้าฟังดูว่าเข้าใจว่ารายได้ที่เกิดขึ้นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นค่าส่งอาหารค่าขายอาหารหรืออะไรก็ตามเนี่ยเข้าไปที่พนักงานตรงถูกไหมคะ
ใช่ครับส่วน
แล้ว
เต็นท์ส่วนอธิบายนิดนึงส่วนของเต็นท์ที่ว่า มาร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยคือ อันนี้เข้าพนักงานเต็ม 100% แต่ส่วนของเชฟ5ดาวเนี่ยรายได้เข้าสู่บริษัทครับแล้วบริษัทจ้างงานสำหรับคนที่เขาไม่มี skill หรือไม่มีทางด้านแบบเหมือนว่าไม่มีของที่จะมาขายเราก็จะไปจ้างงานกลุ่มนี้เข้ามา
ค่ะแต่มันก็เชื่อว่ามันก็อาจจะไม่ได้เป็นรายได้ อะไรมากมายคือประเด็นคืออยากจะถามว่าคุณภพ ได้อะไรจากการทำตรงนี้คือมันเข้าใจว่าเหนื่อยเลยนะคะเพราะว่าทุกวันนี้พยายามจะสื่อสารกับคุณภพเพื่อมาออกรายการนี้ด้วยกันเนี่ยต้องเรียกว่าทิ้งไลน์ไว้แล้วก็คุณภพจะมาอ่านอีกทีตอนสัก 3 ทุ่มอ่ะเพราะว่าคงจะยุ่งทั้งวันกับการทำสิ่งนี้
ครับ
ก็เลยอยากรู้ว่า ตั้งแต่ สิ้นเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยยุ่งอยู่กับเรื่องนี้ตลอดคิดออกมามี business 2-3 อันแล้วเนี่ย
ครับ
คุณภพว่าได้คุณภพได้อะไรจากตรงนี้ที่ทำขึ้นมาเนี่ยค่ะ
ได้อะไรใช่ไหมฮะ อย่างแรกนะฮะผมได้ ได้ทีมงานที่มีคุณภาพ กลับคืนมามากพอสมควรเพราะตอนสบายเราก็จะแบบอีกแบบหนึ่งเนาะ พอตอนมันได้เห็นน้ำใจซึ่งกันและกัน
อืม
มันได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเขาก็เห็นว่าเราเนี่ย ไม่ได้เป็นผู้บริหารที่นั่งอยู่บนหอคอยงาช้างแล้วก็คอยสั่งนู่นนั่นนี่ ผม ก็สายลุยเขาก็ลุยไปด้วยกันนะครับสิ่งที่ได้ก็คือได้มุมมองได้อะไรพวกนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วก็ได้ skill อะไรใหม่ๆส่วนตัวผมเองนะผมโคตรภูมิใจเลยนะผมได้ skill มันอาจจะเป็น skill เล็กๆที่แบบฟังดูแล้วมันติงตองแต่ลองทำดูนะฮะ เคยเห็นเขามัดอาหารไหมฮะมัดยังไงให้มันพอง ผมพยายามมัดอยู่นานมากก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยทำได้แต่เชื่อไหมฮะพอมาเจอวิกฤตเนี่ยความสำเร็จเล็กๆของผมคือผมสามารถมัดอาหารพองได้เลย <laughs> ตอนนี้นะฮะ
อาหารคือมัดถุงเนี่ยเหรอ
ได้มัดถุงมันยากอยู่นะฮะกับการมัดให้มันพองสวยงามพองแล้วแบบมัดออกมาแล้วตรงสวยงามใหญ่
อืม
ให้มันสวยยากนะฮะยากนะผมว่าโอ้ยอมรับวันแรกผมมัดจนมือแตกเลยฮะมือเราไม่เคยไปจับยางเนาะดึงหมุนยาง ตลกดีนะฮะเป็นเรื่องเล็กๆที่ตลกดีอาจจะพูดว่าเฮ้ยพี่ผู้บริหารมาทำอะไรอย่างงี้วะแต่ผมมองว่ามันคือโอกาสที่เราได้ทำอะไรสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำฮะ นี่คือโอกาสที่ผมจะได้ มาทำในสิ่งนี้ผมกลับสนุกกับมันนะทุกวันนี้ทำงานมาอย่างที่ท่านพิกรถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะฮะเหนื่อยมากเลยแต่มันสนุกฮะมันสนุกจริงๆได้ทุกวันได้มาเจออะไรแปลกๆได้มาเจอกลุ่มลูกค้าได้มาเจอได้สัมผัสกับชาวบ้านที่เขามาซื้อจริงมากินจริงแล้วก็แบบอ๋อเราได้รู้ข้อมูลจริงเราได้สัมผัสจริงตรงนี้ฮะเป็นประสบการณ์ที่หาได้ไม่ได้เลยจากสภาวะปกตินะผมพูดจริงๆครับ
แล้วคุณภพมองว่าหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงแล้วว่าธุรกิจเราเองจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนหรือมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาบ้างมองไว้ยังไงบ้างคะสิ่งต่างๆที่ทำแล้ว
หลังจากนี้ใช่ไหมฮะ
มันจะเปลี่ยนไปยังไงแค่ไหนบ้าง
หลังจากนี้เนาะ หลังจากนี้ผมว่าธุรกิจจะ มีทั้งธุรกิจที่ คงอยู่แล้วก็ดับไปนะฮะผมว่าพฤติกรรมผู้บริโภคมันจะเปลี่ยนไปเยอะ
อืม
นะครับ คือ หลังจากโควิดเนี่ยผมมองว่าหลายๆอย่าง หลายๆองค์กรน่าจะมีการปรับตัวเกิดขึ้นเยอะ นะครับเพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยมันได้เห็นอะไรเยอะแยะมันได้ปรับอะไรในสิ่งที่เขาไม่เคยทำ คราวนี้มันก็ขึ้นมองอยู่กับว่า เราจะปรับตัวยังไงเท่านั้นเอง ถ้าไม่ปรับผมมองว่าถ้าไม่ปรับนะฮะถ้าองค์กรเราไม่ปรับเนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้หลังจากโควิด ผมจะแยกไปอย่างนี้เหมือนว่า
อืม
หลายๆคนก็มาถามผมนะว่าหลังโควิดนี่มองไงผมว่ามันจะมีวิถี loser กับวิถี winner อยู่ นะฮะวิถี winner นี่คือท่านต้องปรับตัว นะปรับตัวปรับ attitude การคิด ปรับ ทุกมุมมอง ที่ผมกำลังได้รับอยู่ตรงเนี้ย นะฮะแล้วก็วิถี loser คืออะไรก็คือฉันไม่ปรับฉันทำคงเดิม ผมว่านี่เดี้ยงแน่ๆฮะไม่นานฮะเดี้ยงแน่ๆเพราะว่าขนาดว่าต่างจังหวัดจังหวัดเล็กๆอย่างจังหวัดอุบลก็ยังเปลี่ยนนะฮะบุก
อืม
คนยังเปลี่ยนงานกันเปลี่ยนแล้วก็องค์กรหลายๆองค์กรเปลี่ยนหมดเลยฮะครับ
อืมแล้วที่เกิดขึ้นมาใหม่ไม่ว่าจะเชฟห้าดาวแม่บ้านห้าดาวเนี่ย
ครับ
ว่ามัน เราเห็นทางว่ามันจะไปต่อและมีโอกาสที่จะพัฒนายิ่งขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
เห็นครับหลังจากวิกฤตเนี่ย ตัวเชฟ5ดาวก็ยังจะคงอยู่ต่อไป เพราะว่าผมก็ใจผมก็อยากจะทำเพื่อ คนแบบ คนระดับแบบพื้นราบกันอยู่คนทำงาน
อืม
ใจผมก็อยากที่จะอยากจริงๆโรงแรมพื้นที่ด้านหลังก็จะมีพื้นที่เหลือใจผมอยากจะทำเป็นตลาดซะด้วยซ้ำนะ ตลาดที่แบบจะเหมือนกับว่าใช้คำว่าไงดีฮะ ตลาดที่แบบ เหมือนขายเอาของมาขายช่วยกัน นะตลาดโอบอ้อมอารีอะไรประมาณนี้ที่ผมมองไว้
อืม
นะฮะเพราะอย่างนี้ตอนนี้ผมก็มันก็มีวิสาหกิจชุมชนต่างๆเริ่มเข้ามาคุยด้วยละ เขามีการปลูกผักออร์แกนิกตอนนี้ปล่อยเน่าทิ้งไป โดยที่แบบไม่มีที่ขายอะฮะผมก็มองว่าก็มาขายสิผมก็ลงทุนเอง
อืม
นะฮะแล้วก็ ส่งเสริมพนักงานผมเองให้ขายต่อไปผมก็ส่งเสริมและเชฟ5ดาวก็จะอยู่ฮะก็ยังจะคงคอนเซ็ปต์ จนกว่าเราจะทำ cost ที่มันต้นทุนที่เราไม่ได้จริงๆว่าไอ้ตัว20 บาทจะอิ่มได้เนี่ย ผมก็ยังอยากจะทำต่อไปให้บ้านให้เมือง
อืม อืม
ฮะที่ผมมอง
ดีจังเลยเรียกว่าถ้าไม่มีสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วหรือกดดันแบบเนี้ยไอเดียพวกนี้มันก็อาจจะ
ถูก
ไม่เคย
มันไม่เคยได้คิดเลยฮะมันไม่เคยได้คิดเลยถ้ามันไม่มีวิกฤตเนี่ยเห็นอะไรเยอะฮะในวิกฤตนี้ผมเห็นอะไรเยอะแยะแบบ
ออก
ไม่รู้นะไม่รู้คนอื่นมองแต่ผมเห็นอะไรเยอะ ผมเห็นคุณค่าของเงินมากขึ้น แบบ จากที่เราเคยใช้แบบอย่างเต็มที่เต็มอะไรเงี้ยเราก็เห็นแล้วว่าเฮ้ย แต่เห็นในที่นี้ไม่ใช่ว่า ให้ไปหาเงินให้เยอะที่สุดนะไม่ใช่นะแต่ผมกำลังมองว่าเงินมันมีค่ากับทุกคนมาก เงินมันมีค่า กับชาวบ้านกับอะไรอย่างนี้มากๆจากที่เราเคยใช้แบบ
อืม
ใช้อย่างสบายๆพอมันเจอวิกฤตนี้เอ้ยเราต้องคิดแล้วว่าเราต้องคิดแล้วว่าเงินที่เราบอกว่าไม่มีค่าของเราเนี่ยมันคือมันมีค่าสำหรับคนอื่นมากๆเห็นเรื่องของงานฮะเห็นเรื่องของงานโคตรรักงานเลยฮะตอนนี้ใช้คำนี้ขออนุญาตใช้คำไม่เพราะนะฮะแต่มันคือจากใจเลยฮะผมใช้คำว่าโคตรรักงานตัวเองเลยตอนนี้รู้สึกว่าแต่ก่อนที่เราเบื่อ
อืม
ผมทำไมทำเป็นรูทีนมันน่าเบื่อมันไม่เอาแล้วอ่ะเราเบื่อแล้วอ่ะเราทำโรงแรมมาเกือบ20 ปีทำไมผมเบื่อเบื่อ ทุกวันนี้ไม่เลยครับ ทุกวันนี้ผมบอกว่าเอ้ยผมรัก ทำไมผมรักจังเลยผมรักแล้วผมอยาก
อืม
จะรักษาเขาเอาไว้
อืม
เมื่อเจอในวิกฤต นะ
อันนี้สนใจมากเลยทำไมถึงรักอ่ะ เออทำไมถึงอยากมันเข้าใจว่ามันคงเหมือนที่หลายๆคนพูดว่าโอ้โหอยากตื่นมาทำงานแสดงว่าวันนี้คุณณภพอาจจะมีความรู้สึกนี้ทำไมอะค่ะทั้งๆที่เราอยู่ท่ามกลางวิกฤต
ครับ เรา เคยชินกับมาเกือบ20 ปีนะครับผมอยู่ตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยผมก็ช่วยป๊าป๊ามันเป็นธุรกิจที่บ้านนะฮะแล้วก็แบบเป็นรูปแบบบริษัทแต่คราวนี้ผมจบกลับมาผมก็มาทำมาจับเอาจริงๆนี่โห10 กว่าปีมันเบื่อฮะมันเบื่อจริงๆมันก็เหมือนกับทุกๆคนผมมั่นใจนะฮะท่านผู้ชมทุกคนหลายๆคนที่กำลังชมอยู่เนี่ย เคยรู้สึกเบื่องานตัวเองเบื่อโหน่าเบื่อจังเลยทำซ้ำๆซากๆโรงแรมก็จะเจอปัญหาซ้ำๆซากๆซ้ำๆซากๆอยู่เหมือนเดิมฮะ แต่พอมาถึงตอนนี้ผมบอกว่าเอ้ยทำไมผมรัก เพราะว่าเราอาจจะเจอความสุขมั้งฮะเราอาจจะเจอความสุขที่แบบ ว่ะเราไม่ได้แบบเราไม่ได้ทำเพื่อเงิน เราไม่ได้ทำเพื่อเงินคือโจทย์เดียว
เดียว
หรือเราไม่ได้ทำเพื่อความร่ำรวยอะไรมากมายแต่เราทำเพื่อหนึ่งคือเพื่อสังคมสองคือเพื่อพวกพ้องเราพวกพี่น้องโอเค business ต้องอยู่ได้ไม่มีใครที่จะทำขาดทุนตลอดเวลาแล้วบอกว่าฉันมีเงินมา spend ตลอดเวลาอันนั้นเป็นความคิดที่ผิด
อืม
ธุรกิจต้องอยู่ได้เขาเลี้ยงตัวเขาได้ ในใช้คำว่าไงเนี่ยในความ เหมาะสม แล้วคราวนี้พอมันทำแล้วมันเจอพลังบวกฮะ
อืม
ผมได้ทำแล้วผมได้เจอพลังบวก จากพี่ๆน้องๆแม่ป้าน้าอาที่มาซื้อกันแล้วก็ เรารู้สึกได้ถึงพลังบวกว่าเขามาขอบคุณ ได้มาเห็นจากโพสต์ที่แบบ
อืม
คนโพสต์ให้กำลังใจ นะได้มาเห็น น้ำใจกันนะฮะกับตอนนี้ที่แบบอยู่ดีๆก็ ใครก็ไม่รู้อยู่ดีๆแบบเห็นผมตากแดดส่ง sunblock มาให้อย่างเงี้ยผมก็
โอ้ โหน่ารักมาก
น่ารักมากมีพี่คนหนึ่งส่งเอกสารที่แบบอาหารชีวจิตนะฮะบอกว่าพี่อยากส่งความรู้นี่ต่อเพื่อที่ว่าให้ผมเนี่ยทำอาหารให้กับคนบนได้กินผมก็ใช้ ความรู้ในนั้นนะฮะจากสิ่งที่ผมโอเคเรารู้อยู่แล้วเรื่องอาหารแต่เรารู้ในมุมมองว่าเฮ้ยมันมีอีกมุมหนึ่งนะของอาหารที่แบบสามารถที่จะเอามาใช้ซึ่งในใจผมก็คิดอยู่แล้วฮะว่าผมไม่ใช่หมอ ไม่ใช่ผู้มีความรู้ทางด้านการแพทย์ที่เราจะรักษาคนได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมทำได้ก็คือผมสามารถทำให้สุขภาพของคนกินดีขึ้นได้ ฉะนั้นผมต้องหาของดีๆให้เขากินเพื่อแล้วเมื่อสุขภาพเขาแข็งแรง เขาก็จะมีร่างกายมันก็จะมีแอนติบอดีไปสู้กับไวรัสอยู่แล้วผมก็ช่วยทางอ้อมไปทางนี้เพราะให้บอกว่าผมไป หาไวรัสหาวัคซีนหาอะไรผมคงไม่มีความรู้ตรงนั้นมันเป็นหน้าที่ของคุณหมอเขา นะฮะก็เลยว่าก็เลยมันก็เลยได้จุดพวกนี้เข้ามาฮะมันเลยทำให้เราแบบ ทำให้เรารักมันขึ้นมาครับ
สุดยอดเลยค่ะคืออย่างที่คุณภพว่าเนาะถึงมันเป็นวิกฤตเนี่ยจริงๆแล้วมันมองเป็นโอกาสก็เป็นโอกาสนั่งฟังดูเนี่ยคือมันเป็นโอกาสที่ทำให้เราเจออะไรดีๆหลายอย่างเลยจากบทเรียนของคุณภพนะคะไม่ว่าที่สำคัญมากเลยฟังดูแล้วคือโอกาสที่เราทำให้เห็นตัวเราชัดขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของจุดแข็งเนาะเห็นน้ำใจเห็นความเป็นทีมเห็นโอกาสใหม่ๆค้นพบศักยภาพของตัวเองของทีม เห็น ศักยภาพในการทำอะไรอีกมากมายในอนาคตคุณค่าของงานและตอนแรกก็ชอบว่าที่แบบ วิกฤตมันก็ทำให้เรามีสติที่จะแยกแยะระหว่างอะไรที่มันเป็นดราม่ากับความเป็นจริงหรือสิ่งที่มันจะต้องทำที่จะต้องลุกขึ้นมาจัดการอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ดีมากเลยคุณณภพมีบทเรียนหรือมีอะไรอยากจะฝาก อีกไหมคะก่อนที่เราจะ
ก็อยากจะฝากหลายๆท่านนะฮะที่กำลัง อะไรนะ สร้างวีรบุรุษนะฮะท่านต้องเป็นวีรบุรุษในองค์กรของท่านให้ได้ครับผมอยากจะแบบส่งพลังบวกออกไปว่าทุกอย่างมันมีทางออกมันอยู่ที่มุมมองว่าเราจะมองยังไงอย่าไปเครียดกับมันสนุกกับมันแล้ว ก็ให้กำลังใจตัวเองแล้วก็หยุดคิดแบบเดิมๆที่เขาบอกว่ามีแต่คนโง่กับคนบ้าใช่ไหมฮะที่จะแก้ปัญหาเดิมๆแล้วบอกอยากได้ว่าผลอยากได้ผลลัพธ์แบบใหม่ นะฮะ เราลองแก้แบบใหม่ดูครับเราลองมองเรื่องเดิมแต่ในมองในมิติใหม่ ผมว่าทุกท่านเนี่ยเห็นอยู่แต่เพียงว่าเราอาจจะใช้อารมณ์เพราะมนุษย์เนี่ยจะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจมากกว่าเหตุและผล ถ้าเราแยกอารมณ์ออกไปได้ถ้าเราใช้สติเข้ามานะฮะมันจะทำให้เราแบบ ใช้คำว่าไงดี ตัดสินใจอะไรได้ด้วยความชัดเจนแล้วก็ไม่ผิดพลาดนะฮะก็ขอเป็นกำลังใจนะฮะสู้ต่อไปฮะยังไงโควิดตอนนี้โควิด -19 จะเป็นโควิด 30 จะเป็นโควิด 50 70 โลกก็ต้องหมุนเราก็ต้องเดินต่อฮะฉะนั้นไม่มีเวลาแล้วที่ท่านจะมานั่งเครียดกับไอ้โควิด หรือจะไปตกจิตตกแพนิคกับเรื่องอะไรที่มัน ดูข่าวเยอะๆบางทีมันก็เครียดวางโทรศัพท์ฮะแล้วก็ ลุกขึ้นมาปากกาสักด้ามหนังสือโน้ตสักเล่ม คิดอะไรออกจดเลยฮะจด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  แล้วก็ทำ ผมพูดเสมอฮะ I do กับไอเดียมันต่างกันนิดเดียวไอเดียใครก็คิดได้ แต่ I do เนี่ยฮะนะครับถ้าคิดแล้วท่านทำไหมผมประสบการณ์ผมไอเดียเยอะแต่ไม่ยอม I do เพราะเราสบายไงแต่ทุกวันนี้ผมข้ามมาได้ก็เพราะว่า มันอาจจะเป็นเคสฟลุกด้วยอะไรด้วยนะฮะก็คือว่าผมข้ามมาได้ก็คือว่า ใช้คำว่าไงดีผมไอเดียแล้วผม I do นะฮะฝากกำลังใจให้ทุกท่านครับพวกเราต้องผ่านมันไปให้ได้ ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คือ เชื่อเหมือนกันว่าไม่ว่าจะวิกฤตขนาดไหนมันอยู่ที่ใจแล้วก็อยู่ที่ทัศนคติเรานะคะ
จริง
ต้องขอบคุณเข้าใจว่าไม่มีคำถามนะคะ แต่ต้องขอบคุณคุณภพมากๆที่วันนี้ให้เวลามานั่งคุยกับเรานะคะแล้วก็ต้องขอบคุณที่ทำหน้าที่ของคุณภพอย่างดีที่สุดในการดูแลคนของคุณภพเองแล้วก็ที่สำคัญยังมองออกไปถึงคนรอบๆตัวหรือส่วนรวมด้วยนะคะ ยังไงก็แล้วก็ขอบคุณที่วันนี้มาส่งพลังดีๆไกลออกไปอีกผ่านช่องทางตรงนี้นะคะ
ยินดีมากๆเลยครับ
แล้วเราคงได้พบกันเดี๋ยวถ้าหลังโควิดจะขออนุญาตไปหาที่อุบลค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณนะคะ
เรียนเชิญเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ